อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ลูกหมูที่เป็นพี่ใหญ่เป็นหมูที่เกียจคร้านเป็นอย่างมาก มักจะแอบไปหาที่หลับนอนตลอดเวลา ส่วนลูกหมูตัวที่สองจะเป็นหมูจอมตะกละไม่ชอบทำงาน แม้เวลางานก็มักจะหาเรื่องพักและกินอาหารที่แอบนำมาด้วยเสมอ ส่วนลูกหมูตัวที่สามนั้นเป็นหมูที่ขยันขันแข็งและชอบทำงานเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าลูกหมูตัวสุดท้องจะขยันขันแข็งทำงานอย่างไรก็ตาม แต่อาหารที่หามาได้ก็ต้องหมดไปในไม่ช้า เหตุเพราะที่บ้านของเขานั้นมีหมูจอมขี้เกียจกับหมูจอมตะกละอยู่ตั้งสองตัวนั่นเอง หลังน้อยของแม่แล้ว ถึงเวลาที่ลูกๆจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองได้แล้วละจ้า น้องหมูตัวสุดท้องเมื่อได้ฟังแม่หมูพูดเช่นนั้น ได้นะ ลูกโตแล้วต้องรู้จักดูแลตัวเองได้แล้ว จะมัวขี้เกียจต่อไปไม่ได้นะ เมื่อพี่หมูตัวโตโดนแม่ดุจึงต้องออกไปสร้างบ้านอย่างที่ไม่ค่อยเต็มใจนัก พี่หมูตัวโตโดนแม่ดุจึงต้องออกไปสร้างบ้านเอง ลูกหมู3ตัวออกเดินทางและมาถึงชายป่าแห่งหนึ่ง ส่วนน้องเล็กซื้ออิฐมาสร้างบ้าน พี่ใหญ่พี่รองเห็นแล้วก็หัวเราะ <laughs> และบอกว่า ทำไมเจ้าโง่อย่างนี้นะ กว่าจะแบก กว่าจะสร้างบ้านเสร็จก็ใช้เวลานาน น้องเล็กจึงพูดว่า แต่ถ้าเราใช้อิฐสร้างบ้าน มันก็จะแข็งแรงและทนทานกว่า ที่พี่ใช้ฟางกับเศษไม้มันไม่ปลอดภัยนะพี่ แล้วทั้งสามพี่น้องก็แบกของกลับบ้าน ชายป่าต่างก็แยกย้ายมาสร้างบ้านของใครของมัน หมูตัวหนึ่งที่สร้างบ้านด้วยฟางใช้เวลาไม่นานนักก็เสร็จปลอดภัย น้องเล็กจึงไม่เชื่อฟังพี่ๆทั้งสองที่บอกให้เปลี่ยนมาใช้ฟางกับเศษไม้ ตั้งใจแล้วว่าจะใช้อิฐสร้างบ้านเพื่อความแข็งแรงเหนื่อยหน่อย แต่ก็ปลอดภัย สองจึงออกไปวิ่งเล่นว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน วิ่งหยอกกันไปมา ส่วนน้องเล็กก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านใหม่ คืนหนึ่งดึกดึกดื่นดื่น คืนหนึ่ง มีเจ้าหมาป่าซุ่มดู หวังจะมาจับลูกหมูทั้ง3ตัวมาเป็นอาหาร
กินบ้านไหนก่อนดี
และแล้ว ลูกหมูตัวที่กลิ่นน่ากินที่สุด หมาป่าจึงไปบ้านลูกหมูที่สร้างบ้านด้วยฟางก่อน
งั้นข้าจะกินบ้านนี้ก่อนละกัน
พอมาถึงประตูมันก็พูดขึ้น เจ้าลูกหมูน้อยออกมาให้ข้ากินดีกว่านะ ไม่เช่นนั้น ฉันจะไม่เปิดประตูให้แกหรอก ไป ไปให้พ้นนะ ทั้งหมดเลย ในบ้านหนึ่งหลังก็มีลูกหมู2ตัว และเจ้าหมาป่าก็มาเคาะที่ประตูแล้วบอกให้เปิด ลูกหมูบอก ไม่มีทาง ไม่มีทาง ข้าไม่ยอมเปิดประตูให้หมาป่าใจร้ายเด็ดขาด อ๋อเหรอ บ้านไม้ที่ไม่แข็งแรงแบบนี้ แค่ข้ากระโดดกระแทกประตู2ที มันก็พังแล้วแหละ เอาละนะ 1 2 3 และเจ้าหมาป่าก็พังประตูเข้ามาได้ เจ้าลูกหมู2ตัวรีบวิ่งไปบ้านของน้องเล็ก อยู่ตามรอบบ้าน ด้วยความที่ดีใจว่าลูกหมู3ตัวถูกต้อนมาแล้วอยู่ที่บ้านหลังสุดท้าย คือบ้านที่สร้างด้วยอิฐ และลูกหมูทั้งสองก็เล่าให้น้องเล็กฟังว่าบ้านทั้งสอง เจ้าหมาป่าก็มาถึงบ้านของน้องเล็ก มาเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก มันพูดขึ้นว่า เปิดให้เปิดข้าจะพังบ้านอีกหลังนะ น้องเล็กก็ตะโกนบอก กลับไป เจ้าหมาป่า เจ้าไม่มีทางพังบ้านหลังนี้ได้หรอก แล้วหมาป่าก็พูดขึ้นว่า เดี๋ยวจะเป่าให้บ้านพังไปเลย แล้วมันก็รวบรวมลมเป่า แต่บ้านก็ไม่ยอมพังบ้าน หมาป่าก็พูดขึ้นว่า ได้ ข้าจะกระโดดกระแทกให้บ้านพังไปเลย ตัวข้าใหญ่ ยังไงก็พัง 1 2 3 โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยหมาป่าด้วย ช่วยข้าที หมาป่ากระโดดกระแทกกับประตูบ้านอิฐอย่างแรง แต่ด้วยความที่เป็นบ้านที่แข็งแรงมาก มันจึงเจ็บจนสลบไป จึงตกลงกันว่าจะอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านของน้องเล็กชั่วขณะหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาเจ้าหมาป่าได้เงียบหายไป ได้เดินแบกเอาบันไดยาวมาที่บ้านอีกของพวกลูกหมู มันตั้งใจว่าจะปีนเข้าทางปล่องไฟบนหลังคา พอไปถึงหมาป่าก็ด้อมๆมองๆ แล้วก็พึมพำอยู่ในใจว่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อพวกแกเสร็จข้าแน่เจ้าลูกหมูน้อย3 ตัว เมื่อลูกหมูทั้ง3 ตัวเห็นเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นมาทางปล่องไฟ น้องหมูตัวที่3ได้รีบพูดว่า พี่หมูพี่หมูรีบไปจุดไฟที่เตาผิงเร็วเข้า เราจะทำกับดักเจ้าหมาป่า ทันใดนั้นหมาป่าที่ปีนมายังปล่องไฟ ก็พลัดตกร่วงลงมายังเตาผิงที่มีน้ำร้อน ทำให้เจ้าหมาป่าต้องโดนน้ำร้อนลวกด้วยความได้รับบาดเจ็บสาหัสร่วงออกแทบเกือบหมด หลังจากนั้นมาหมาป่าก็เกิดคิดสำนึกได้ จึงได้กลับตัวใหม่ กลายเป็นหมาป่าที่อ่อนโยน และอาศัยอยู่ในที่อยู่ของมันอย่างสงบสุข ส่วนหมูผู้เป็นพี่ทั้งสองตัว ก็ได้ตั้งใจจำเอาน้องหมูตัวสุดท้องเป็นตัวอย่างที่ดี คือ หันมาขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้าน ข้างฝ่ายแม่หมูก็มีความสุขและพอใจในลูกหมูเป็นอย่างมาก ลูกหมูทุกตัวจึงมีชีวิตที่อบอุ่นเป็นสุข ได้อาศัยซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีตลอดมา